สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปห้องสมุดของรัฐที่หนึ่งที่เขาจัดสถานที่ให้มีความรู้สึกเหมือนกับมีป่าอยู่ล้อมรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน building นี้แหละครับ อันนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน เมืองที่ผมไปเนี่ยเรียกว่าเมือง Maple Valley นี่นะครับ มีความรู้สึกว่าเหมือนมาแคมปิ้งในป่าเลย ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงห้องสมุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆห้องสมุด ก็จะครึ้มไปด้วยต้นไม้ปกคลุมเหมือนป่าเลยนะครับ แล้วนี่ผมมาเดินอีกฝั่งหนึ่งเป็นทางเข้าห้องสมุดสำหรับทางเดินที่เดินเข้ามานะครับ ผมจอดรถอยู่ฝั่งนู้นแล้วผมก็เดินออกมา ร่มรื่นมากเลยนะครับ ห้องสมุดนี้เนี่ย ชื่อว่า King County Public Library สาขาที่ผมอยู่เนี่ยเรียกว่าสาขา Maple Valley ที่นี่ก่อตั้งปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นี่ทางเข้า เวลาเรายืมหนังสือเนี่ยนะครับ หนังสือเนี่ยเราอ่านจบแล้วเราก็มาคืนที่นี่ การคืนง่ายมากครับ เปิดลิ้นชักตรงนี้ขึ้นมาเอาหนังสือยัดใส่เข้าไปแล้วก็ปิดปึ๊บ เดี๋ยวทางบรรณารักษ์เนี่ยเขาก็จะทำการคืนให้เราจากในระบบให้เองครับ แล้วก็ดูข้างใน ตรงนี้ก็จะมีประกาศห้องสมุด รายละเอียดต่างๆ มี Story Time ด้วยนะครับ อ่านหนังสือให้เด็กฟัง แล้วก็บางทีก็จะมีสอน อี เอส แอล เป็นภาษาอังกฤษสอนให้เราฟรีด้วยนะครับ นี่คือข้างในนะครับ ไปทีนี้เข้าไปก่อน ที่นั่งเลย
เราเข้ามาข้างในห้องสมุด King County Public Library แล้วนะครับ ของ King County Public Library เนี่ย แต่ละที่ก็จะมีธีมที่แตกต่างกันไปในแต่ละเมือง แต่ว่าสำหรับ Maple Valley เนี่ย ธีมของเขาเนี่ยก็คือเขาจะสร้างห้องสมุดให้ดูมีความรู้สึกโปร่ง สบายตา แล้วก็ดูสว่างจากแสงแดดธรรมชาตินะครับ ที่อื่นเนี่ยบางที่เขาก็จะเป็นธีมแบบสไตล์ modern สไตล์แบบว่า rustic นะครับแบบว่าดูขลังๆ แต่ที่นี่ดูแบบสบายๆ easy easy นะครับ มุมนี้เป็นมุมที่แบบว่าเหมาะในการนั่งอ่านหนังสือมากเลย บางที่ก็เข้ามานั่งหลับนะครับ หรือว่านั่งเข้าฌานนั่งสมาธิ มันเป็นมุมที่นั่งสบาย แล้วก็นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ เขาก็จะแบ่งห้องสมุดเป็นสัดส่วนเป็นโซนไป คอมพิวเตอร์ที่เห็นนี้เขาต่ออินเทอร์เน็ตให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ มีโปรแกรม Office ให้ใช้งานได้ การเป็นสมาชิกห้องสมุดเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องเป็นพลเมืองที่นี่ จะเป็นใครทั่วไปที่ไหนทุกเพศทุกวัยสามารถใช้บริการห้องสมุดได้หมดเลยนะครับ การทำบัตรสมาชิกเนี่ยก็ไม่มีอะไรยาก ก็แค่เอาบัตร ไอ ดี ให้เขา หรือว่าเอาพาสปอร์ตโชว์ให้เขา แล้วเขาก็จะทำบัตรห้องสมุดให้ อันนี้จะเป็นมุมของเด็กนะครับ ก็จะมีหนังสือเด็กอยู่หลายๆโซนเลย ห้องสมุดเนี่ยนะครับ หนังสือที่เราเห็นเนี่ย จริงๆแล้วดูก็ดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย จุดเด่นของเขาเลยคือมีระบบ Interlibrary Loan ก็คือสามารถยืมหนังสือจากห้องสมุดอื่นมาที่นี่ได้ เวลาจะใช้เนี่ย ก็คือเราเข้าเว็บไซต์หลักของ King County Public Library นะครับ ถ้าหนังสือตัวที่เราต้องการเนี่ยอยู่ที่ห้องสมุดอื่นเนี่ย เราสามารถทำการขอให้เขาส่งมาให้ห้องสมุดที่เราอยู่ได้ ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีหมดทุกอย่างเลย เวลาจะยืมหนังสือจากอีกที่หนึ่งให้เขาส่งมาที่ห้องสมุดเราเนี่ย ก็ต้องแน่ใจว่าส่งมาถูกห้องสมุดด้วยนะครับ เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมสั่งหนังสือของลูกสาวไป ทีนี้หนังสือมาแล้ว ลูกสาวก็บอกป๊าป๊าหนังสือมาแล้ว ผมก็เลยขับไปห้องสมุดแถวบ้านจะไปเอาหนังสือ ปรากฏว่าเขาไปส่งอีกที่หนึ่งมึนตึ๊บเลยครับ ต้องไปสั่งให้เขาส่งมาให้ถูกห้องสมุด แล้วก็บริการห้องสมุดเนี่ย ในเว็บไซต์เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนังสือที่เป็นแบบว่าเป็นเป็นเล่มหนังสืออย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะยืมหนังสือที่เป็นลักษณะของ Audio Book ก็ได้ หรือว่าเป็น e-book ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน บริการห้องสมุดเนี่ย นอกเสียจากว่าจะมีการยืมหนังสือแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นเลยนะครับ คือจะมาใช้งานคอมพิวเตอร์ที่นี่ก็ได้ หรือบางทีเรามีเอกสารที่เราต้องการที่จะปริ้นนะครับ เขาจะอนุญาตให้เราสามารถปริ้นขาวดำได้ สิบ แผ่นต่ออาทิตย์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปริ้นสีเนี่ย ก็จะปริ้นได้ สาม แผ่นต่ออาทิตย์ ปริ้นฟรีเลยนะครับ บางทีปรินเตอร์หมึกหมดก็มาปริ้นที่นี่ได้ และนอกจากจะมีปรินเตอร์ให้ใช้งานฟรีแล้วเนี่ย เขายังมีเครื่องสแกนเนอร์ให้เราสามารถสแกนเอกสารอะไรต่างๆ ที่เราต้องการสแกนได้ แล้วก็จะมีเครื่องถ่ายเอกสารให้เราถ่ายเอกสารได้เลย ทุกอย่างเป็นบริการตนเองนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย ก็ยังสามารถที่จะยืมคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะครับ ยืมออกมาเพื่อใช้งานตรงจุดไหนก็ได้ในห้องสมุด คือเอาออกไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเอาคอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยไปนั่งในมุมตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะนั่ง แล้วก็เล่นได้เลย ห้องสมุดนี่ มีห้องอ่านหนังสือส่วนตัวด้วยนะครับ เรียกว่าห้อง study room เราสามารถจองได้ แล้วเราก็เข้าไปอยู่ในห้องนั้นเพื่ออ่านหนังสือเงียบๆคนเดียว หรือจะให้เพื่อนเข้าไปด้วย แล้วก็ช่วยกันติวหนังสือในนั้นก็ได้ ก็ อันนี้ก็เป็นบริการอีกบริการหนึ่งนะครับ แค่จองเขาทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเลย อันนี้ผมจะสาธิตการยืมหนังสือนะครับ การยืมหนังสือเนี่ย ง่ายมากเลย ก็แค่สแกน บัตร Library Card ของเรานะครับ แล้วก็ใส่ PIN number ไป แล้วก็ใช้เครื่องบาร์โค้ดยิงสแกนที่ตัวหนังสือ ก็สามารถยืมหนังสือออกไปได้แล้วครับ แล้วก็เขาก็จะมีกำหนดว่าเราสามารถยืมได้กี่วัน ถ้าเราต้องการยืมต่อก็ไม่ยากครับ แค่เข้าเว็บไซต์แล้วก็ไป บอกว่าเราต้องการจะยืมต่อ พอยืมเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว ถ้าเราอยากจะเอามาคืน เราก็แค่มาคืนในช่อง Dropbox ข้างหน้าเขา คืนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ จะคืนเวลาไหนก็ได้ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมและติดตาม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ